เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe ควรกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมตัวแรกนะ วันนี้ Raid Hour นะครับผมเริ่มขึ้นแล้วนะ อยู่กับน้อง Uxie นะครับ มา วันนี้จะไม่ทันเอานะฮะ กดเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมนะ เราต้องตีไกลเหมือนเคยนะมิด Raid Hour นะ ถ่ายณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสองนะครับผมนะทุกคนก็ยังอยู่ในช่วง Raid Hour แบบว่าถ่ายทุกวันนะ แต่ลงนู่นนะยันเดือนหน้า <laughs> นะครับผมนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเออนะและแน่นอนนะผมนะการตีบอสระยะไกลอย่างนี้ก็ต้องเติมเงินใช่ไหมซื้อบัตรตีบอสระยะไกลนะหากต้องการเติมเกมและต้องการความคุ้มค่าจัดๆทำยังไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนครับตัวแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับกด Mega ก่อนเอ้ยวันนี้เปลืองตังกดเมกาเกงก้าแล้วกันนะเปลืองตังอะไรล่ะเปลืองพลังงานเออเรียบร้อยนะครับผมเจ็ดคนนะวันนี้นะน้อง Uxie นะน้องไม่เก่งอะไรเลยนะครับผมหา Shiny ประดับเด็กอย่างเดียวนะแล้วบ้านเราก็เกิดแต่ตัวนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะครับไม่รู้ว่า Go Tour รอบนี้นะครับจะมี quest หรือว่าอะไรนะแจกน้องมีสปิริตกับอาเซฟหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าไปตีแบบว่าผ่านรีโมทอะไรเงี้ยนะครับผมนะแบบให้เพื่อนที่ต่างประเทศชวนมาหรือเข้าพวกแอปหาตีออนไลน์หรืออะไรเงี้ยนะครับผมนะเราอาจจะไม่ได้จับน้องเลยนะครับผมซึ่งผมมาโชคดีโชคดีที่ว่าผมรีโมทไปตีออนไลน์ใช่ไหมครับผมได้ Shiny มาสองตัวแล้วก็คือทั้งอาเซฟแล้วก็มีสปิริตยกเว้น Uxie Uxie ยังไม่ได้นะครับแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ก็โอเคเพราะว่าเราหาได้เรื่อยๆไงแต่มีสปิริตกับอาเซฟว่าขี้เกียจหาห้องมากๆเลยนะครับแล้วคือโชคดีที่ได้มาแล้วไงจบเลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งหา Shiny แล้วนะได้มาแล้วไงแล้วบอสรอบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาขึ้นเสาหรือเปล่านะครับไอ้สองตัวนี้เนาะที่เป็นตัวทวีปอื่นนะครับผมไม่แน่ใจเลยคิดว่าควรเอามาแหละมันจะมีบอสอะไรบ้างไม่รู้ประกาศครบหรือยังนะครับผมยังไงก็มีแน่นอนก็คือพันเกียร์เดียนก้าใช่ไหมร่าง Origin Form ใช่ไหมฮะแน่นอนนะครับผมนะก่อนจะไปกันต่อนะขอบคุณ supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยนะขอบคุณนะครับผมนะเออใครอยากมีชื่อแบบนี้นะกดเข้ามาได้เลยนะระดับธรรมดาก็ได้นะเออนะขายของเผื่อจะมีคนกด supporter กันมาเยอะๆนะครับปีนี้ <laughs> ทุกคนมาเล่นกันต่อนะครับผมตัวนี้จับค่อนข้างยากนะครับผมไม่สอนจับนะครับเออคือแบบพูดไปแล้วกันนะแต่ว่ารู้เลยว่าแบบสอนไม่ได้อะมันยากมากโคตรยากยากโคตรโคตร <laughs> ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะครับยากจริงๆครับเอาอะไรมาให้ผมเต็มเลยทำไมเอามังกรมาให้เต็มเลยเขาใช้ท่าอะไรนะผมก็ลืมดูนะครับมังกรล้วนๆมีแต่มังกรมังกรมังกรอ๋อมีเหล็กเมื่อกี้ใช่เอ๋ยใช่นี่นะครับใช่ ม ไม่นี่ครับ โอ้ Weather Boost ด้วยเหรอเนี่ย ขออนุญาตนะครับผมบนผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมให้เป็นเบอร์รี่ทองเลยนะครับ เพราะว่าน้องอ่ะจับยากมากๆนะ <laughs> ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยนะฮะ ปึ๊บเนี่ย ต้องแบบสะกิดนิดเดียวนะครับผมเหมือนจับพวกป๊อปโปะเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ข้างบนนี่โยนไม่ได้นะครับ ข้างล่างอย่างเดียวแล้วกันนะครับ วงก็เล็กนะ แล้วก็เหมือนสะกิดนิดเดียวเลยครับ ควงเยอะไม่ได้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยจะเอ็กตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ ไม่ตีเลยขึ้นขึ้นลงลงอยู่ได้ โอ้โห วงเดินแล้ว แต่เนี่ยน่าจะเอ็กแล้วโยนแบบเบาๆแบบเมื่อกี้แต่วงเดินครับผม ขอแค่ติดก็พอนะตัวเนี้ย <laughs> จริง เออ ขอแค่นั้นเลยนะครับ ไม่คิดอะไรเยอะ ไม่ได้หวังอะไรเลย ติดก็พอนะ เอาหนึ่งเจ็ดหกแปดไม่ดีครับ ไม่มีตัวดี ไม่มี Shiny เออ เนี่ยมี Shiny แล้วเห็นไหมฮะ นี่มี Shiny แล้วนะครับผม ตีไปหกตัวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ตีไปสามตัวหลุดตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ตีไปยี่สิบสี่นะครับผม ยังไม่เจอ Shiny นะครับ ส่วนดีๆนี่ โอ้นี่เป็น Weather Boost ตัวแรกเลยเหรอเนี่ย ไม่มีดีด้วยครับผม คิดว่านะ หรือว่ามี Weather Boost อีก เพราะเราไม่ได้เรียงตาม ซี พี ไง มีคนได้ Shiny ด้วยฮะ โอ้ไม่มีดีเลยครับฮิวแป๊บนะ มีใครมาบ้างเนี่ย มังกรมืด โอ้โห มาหลายธาตุสุดๆนะครับ โอเค มาแล้วนะครับผมตัวที่สองนะครับ อ่ะ รอสักครู่นะครับผม โอ้จะได้ starter อีกแล้วไม่ครบเลย เริ่มเลยนะครับ เก้าคนฮะ เมื่อกี้เจ็ดใช่ปะเออ ได้คนในพื้นที่มาเพิ่มนะดีจังเลย <laughs> จะได้ตีลงไวๆไม่ใช่หรอกนะครับผม เออ ลงไวมันได้บอลเพิ่มใช่ไหม เหมือนกับไอ ตัว Mega ใช่ป่ะ เออ ลงไวได้ลูกอม Mega พลังงาน Mega เพิ่มขึ้นนะครับ ไปแล้วครับ เศษหนึ่งส่วนสามป่ะ ประมาณนั้นนะครับ ของหลอด เอช พี ทั้งหมดนะ เวลาเราใช้ไปนิดเดียวเองนะครับผมดีอ่ะ จะได้ไม่เมื่อยมือเกินไป <laughs> ตัวไหนเท่สุดทุกคนว่าสามตัวนี้ ผมชอบเซฟนะ เซฟมันเท่ดีนะ ทรงหัวมันสวยดี อันนี้มันเจ้าแห่งปัญญาใช่ไหม แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ ภาคไหนนะที่เราเล่นแล้วแบบว่าเราต้องตอบคำถามเขาให้ได้อาร์เซอุสหรอ ถึงจะมีโอกาสจับอะที่ถามว่าโปเกมอนมีกี่ขาอะไร <laughs> ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะ เฮ้ย Final Strike ว่ะทุกคน มาชัวร์เลยอย่างนี้ทุกคนฮะ ผมมาถูกกับ achievement นี้นะครับผมใช่ ยังไม่มาอีกเออมาเฮ้ยตัวนี้ยังไม่มีด้วย เพื่อน โอ้โห นิสัยไม่ดี มาครับ โอ้เช่เช่นี่ส่งตัวติด <laughs> เมื่อวานก็ส่งตัวติด วันนี้ก็ส่งตัวติด ไม่ดวงดีกันจังเลยครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีนะ ผมอยากได้มากเลย ที่ยังไม่มี โอ้โห นี่ทุกคนผมรอนานแล้วยังไม่ได้โยนสักลูกเลย มันขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละทุกคนนะ มันไม่ยอมตีเลย ผมให้เบอร์ดี้ถูกก่อนนะ เออ ไม่ใช่ให้กล้วยไปนะ มันไม่มึน โอ้โห ขึ้นอีกแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยน็อต โอ้โห <laughs> คนตีนละสักลูกก่อนแล้วก็ได้เอา โอ้โห ไม่ได้เลยครับ ไกลไปนะครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ ลูกอม ลูกอมไม่อยากได้นะ ขอจับติดก่อนนะครับ เอ้ย เกือบแล้วนิดนึงข้างบนนะฮะ ข้างล่างยังไม่ได้เลย โยนข้างบนซะแล้วนะครับผม น้องกวนอ่ะ น้อง เนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไร ขึ้นลงอยู่นั่นแหละ โอ้โห ไม่ได้อะไม่ได้จริงๆนะทุกคนครับผมแนะนำแล้วกันเนาะแนะนำนะครับไปโยน วงเกตครับ <laughs> ผมว่าเกตโยนง่ายกว่าอย่าฝืนเลยครับอันนี้คือผมท้าทายตัวเองไงผมชอบนะเออแต่ผมแนะนำคนที่ไม่ต้องมาเป็นแบบผมหรอกฮะ <laughs> ไปโยนวงเกตครับผมเคยโยนได้อยู่นะเอ็กอะใช่เคยโยนได้แต่นี่คือเริ่มหงุดหงิดแล้วมันขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลยแล้วก็ไม่ยอมตีแล้วไปตีข้างบนตลอดเวลาเลยอะเนี่ย มันน่าเบื่อมากเลยตัวนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้โห มา โอ้โหเกือบแล้วนิดเดียว โอ้โห แทบจะไม่ดิ้นเลยครับเหลือสิบบอลแล้วโยนพลาดไปลูกนึงแต่ก็ยังไม่เข้า X เลยเออได้สักที โอ้ติดเลย X ปุ๊บโอ้โหขอบคุณครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ดีไหมฮะ โอ้เกือบดีนะครับผมตัวต่อไปตัวสุดท้ายสักครู่นะฮะครบแล้วสามสิบตัวได้ลูกอมนกเหล็ก โลตอมเหรอผมดูผิดเหรอเนี่ย โลตอมไม่ได้เปิดเด็กเนาะ มาแล้วมาครับผมเฮ้ยเหลือสองนาทีอ่ะโอ้ต้องระวังเรื่องตัวนะครับเต็มไหมเนี่ยได้อยู่โอเคตัวสุดท้าย ทำไมห้าคนหกคนนะมาไม่ครบอ่ะมาแล้วแปดคนแล้วช้านะครับเนี่ย โอ้ยฝั่งตรงข้ามนั่นใช้ฮัตซัมชาโดด้วยเว้ยเขาปั้นด้วยเหรอยังโหดเลยอ่ะน่าจะ ไอ วี ดี นะครับถึงปั้นนะครับลดไปแล้วจะครึ่งหลอดแล้วครับโอ้ยไวเหมือนกันนะเนี่ย ขอใช้นี่ปิดคลิปเลยครับเออขอร้องนะอยากปิดคลิปด้วยไชนี่ <laughs> อย่าใจร้ายเลยนะครับไชนี่สวยๆมาเลยขอไชนี่หน่อยอยากโยนลูกเดียวติดอ่ะเออ last shot หรือเปล่าไม่น่าได้ถ้าใหญ่ออกไปก่อนนะฮะไม่น่าจะ last shot เรายังคงเชื่ออยู่ว่า last shot แล้วจะได้เฮ้ยมา ใช่ ยังเชื่อต่อไปว่ามาชัวร์ใช่ ไม่นี่ครับผม <laughs> ดีกว่าเมื่อกี้ปะเนี่ยโอ้ขึ้นบนอีกแล้วสิบเจ็ดบอลครับ โอเคน่ารักมากโอ้โหเบาไปหน่อยครับแรงนิดนึงแรงนิดนึง ตีมาโอ้เอ้ยไม่ตี โอ้โหไม่เข้าฮะประมาณพันแปดมั้งครับถึงจะร้อยนะฮะ ไม่เข้าครับโยนยากจริงนะทุกคนผม ให้เป็นอีกหนึ่งตัวที่โยนเอ็กยากที่สุดในเกมนะ <laughs> เออติด tier ไปเลยนะครับน้องอุกซี่ ปั๊บโอ้โหเอ็กแล้ว <laughs> โอ้โหไม่ติดครับให้ อี เอ็กซ์ พี ผมเพ้อนะฮะผมนี่ต้องใจเย็นกับมันมากเลยนะ โอ้โหตอนแรกนึกว่าตัวนี้จะดีนะแต่ว่าเห็น supporter ผมได้หนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะ ไอ วี เก้าแปดนะครับผมขาดค่ากลางไปอันเดียวเองนะครับเสียดายน่าจะหนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์สาม ป่ะ หรือว่าหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เลย ไม่แน่ใจครับ อันนี้เขาหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าไงนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแบบก็ยังดี <laughs> โอเค เหลือตีบอสอีกห้าตัวพอดีนะครับ อีกสองวันชิวๆนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะ ขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับ ตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัย ตามชื่อที่ขึ้นนี่เลย ขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะ กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะ อยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะ กดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับ ใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะ รายรอบเราก็มีนะ กด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะฮะ เลือกยอดเงินพร้อม donate นะครับ ตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผม และอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะ การเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปนะครับ วันนี้ไปแล้วนะ ขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี